การปฏิบัติ ธรรม ในเพศฆราวาส เราก็มอง ตรงไหนดีจะเอาอะไรเป็นหลักในการปฏิบัติ ก็คำตอบ ง่ายๆก็คือเรื่องของบารมี บารมี สิบทัศ เป็นผู้ทำบารมีสร้างบารมี ต้องเป็นบารมี ในลักษณะที่ มีการหลุดพ้นอยู่ในตัว คือความหลุดพ้นเนี่ยไม่ใช่ว่า ผลสุดท้ายของการปฏิบัติ อยู่ที่จุดหมายปลายทาง แต่การปฏิบัติทุกขั้นตอน ต้องประกอบด้วยความหลุดพ้น อย่างเช่นในบารมีข้อแรก ทาน การให้ทาน คนที่ให้ทาน ก็หลุดพ้นจากความตระหนี่ในความตระหนี่ได้อะไรมาเนี่ยก็จะคิดว่าทำไงเราจึงจะเก็บไว้ไม่ให้ใครแย่งชิงไปยังไม่ใครไม่ของฉันนี่ความตระหนี่ อย่างนี้มัน จะมีความสุขตรงไหน แต่ถ้าคนให้ทานในนี้เป็นสิ่งที่เราเห็นสังคม สังคมเรามากได้อะไรดีเนี่ยมันคิดว่า อืม จะแบ่งปันกับใครดีนะใช้คนเดียวนี่มัน มากเกินไป เราจะให้ใครดี บางทีเรา เมื่อเราให้ทานเนี่ยเราไม่คิดว่า อืมอันนี้มันดีอยู่หรอกแต่ว่าเรา เราก็ไม่ค่อย appreciate เท่าไหร่ อืมไอ้คนนั้นเขา appreciate มากกว่าเราให้เขาดีกว่า เพราะเราต้องการความสุขที่เกิดขึ้น สมมติว่าสมมติว่าของเนี่ย ถ้าถ้าเราคิดเป็นหน่วยนะแต่เราเนี่ย ถ้าเรารับอะไรมาแล้วก็รู้สึกว่าได้ความสุขห้าหน่วยสมมตินะ แต่เรารู้ว่าถ้าเพื่อนได้แล้ว เขาชอบพวกนี้มากเขาก็ได้ความสุขเจ็ดหน่วย เราเรียกว่าถ้าอย่างนั้นนี่ก็เป็นหลักเศรษฐศาสตร์พุทธเราคิดว่าให้เขาดีกว่า เพราะเกิดความสุขมากกว่า ถึงจะไม่ได้เกิดกับเรามันเกิดอยู่กับโลก เกิดอยู่กับเพื่อนมนุษย์ นั่นถ้าเราเป็นคนให้ทานนี่มันจิตใจเราเบานะ นี่ไหลเราก็ให้แม้ไม่มีความสุข